สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง บุกตบเมียน้อย จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย แหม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  อีผัวตัวดีไม่เคยกลับบงกลับบ้านเลย อยู่ไหนของมันเนี่ยฮะ ตาม จี พี เอส โทรศัพท์ไปปะ อยู่ไหนของมันฮะนี่ น้อยน้อยบ้านช่องก็ไม่รู้จะกลับ แหน ดูสิมันทำไร คอนโดที่ฉันซื้อให้มันนี่ไง อยู่นี่เลย อยู่ไหน ออกมาสิ น้อย อยู่ไหนของมัน บ้านช่องไม่รู้จะกลับมัวแต่ทำอะไรอยู่ที่คอนโดฮะ น้อยแน่ลุกขึ้นดิผัวตัวดีฮะที่ที่รักมาได้ไงน้อย ถ้าฉันไม่มาหาที่คอนโดนะ ฉันก็คงไม่รู้หรอกว่านายอ่ะ เมียน้อยเขามานอนที่ห้องคอนโดฉัน ก่อนที่จะเป็นเมียน้อยของผัวฉันน่ะ แกต้องได้รับจากการดูแลตรวจสอบของฉันก่อน นี่พามา ยังไม่ได้ตรวจสอบเลย น้อยน้อยน้อยหันหน้ามานี่จะหลบไปไหน อ้าว อ้าวลิลลี่ แกเหรอ โฮ้ยถือปืนมาซะน่ากลัวเชียว นี่แกเจอผัวฉันได้ไงเนี่ย โอ้ยฉันเห็นแกพามาแนะนำตัวฉันก็เลยอยากกินต่อดิ แหมเพื่อนรักมากเลยจ้า เพื่อนรักสุดๆไปเลย รู้จักกันเหรอนี่ คนที่ฉันพาไปแนะนำตัว ไงจะไม่ได้แล้ว แหมเพื่อนนางตัวดี กินผัวฉันซะแล้ว จะมาเกาะฉันกินอีกคนได้ไงฮะ เมียน้อยมันอีกสองตัวอยู่บ้านนั่นน่ะรอมันอยู่เนี่ย ฉันก็เลยต้องตามเนี่ย จะเป็นเมียน้อยคนที่สามนี่ยังไง ไม่เอาไม่รับละบอก เอาแกไม่ชอบฉันนะฉันเพื่อนแกนะ ไม่รับแล้วอ่า เฮ้ยกลับบ้าน ครับที่รักผัวขอโทษ เอาพี่กลับมาก่อนดิพี่จะไปไหน พี่เคลียร์เรื่องของเราเสร็จหรือยังงัง จะกลับหรือไม่กลับ กลับกลับครับ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันปีหน้านะน้องนะ แหมแหมแหม ว่าอยู่หายหัวไปไหนทั้งวี่ทั้งวัน หายไปกี่วันแล้วนี่สามสี่วันได้ละมั้งที่ไหนได้พาเมียน้อย ไม่ใช่สิ ยังไม่ถึงขั้นเป็นเมียน้อย หาผู้หญิงแปลกหน้าที่ไหนไม่รู้มานอนที่คอนโดที่ฉันซื้อให้เนี่ย เฮ้ยเมียน้อย แกก็อยู่บ้านสองตัว มันร้องหาแกอยู่เนี่ยเออไม่เห็นใจฉันบ้างหรือยังไงฮะ ลงจากรถไป อ้าวแล้วมารับผมทำไมเดินไป เดินไปเองเลยขี้ข้าแล้วเว้ย เดินเมียจ๋า ให้ผัวนั่งรถเถอะนะจ๊ะเมีย ที่หลังผัวจะไม่ทำอย่างนี้แล้วไม่ต้องเมียน้อยแก แกก็เคยพูดอย่างนี้กับมัน อย่ามาหลอกฉันเลย นะเมียจ๋า ที่ไหนไหนไหนที่ไหนได้มากิน เพื่อนฉัน ฮะนี่ตบด้วยบ้องหูสักทีมาได้ดิฮะ อยากโดนปืนใช่ไหม ไม่จ้ะเมีย ไปกลับไปหาเมียน้อยแกสองตัวที่ว่างนน เฮ้ย พอพอคอนโดนี้ฉันขายทิ้งละ โอ้เมียจะไม่ให้ผัวไปส่วนตัวเลยเหรอจ๊ะอยู่บ้านก็ส่วนตัวไหมจ๊ะห้องส่วนตัวคุณก็มี เออ จ๊ะ จะขายคอนโดนั้นทิ้งละ โอ้เมียจ๋าให้อภัยผัวเธอนะไม่ต้อง โอ้ยจะเกาะเงินนี้นั่นกินก็ไม่ได้กินตายแล้วโดนจับได้ซะแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย โอ้ยเงินฉันก็ไม่ได้เว้ย